อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมกระดูกเหล็กกอมเกียวครับ
ครับผมนี่ชกพิกัด
ร้อยเก้าครับ
มาสอบเกินไป
จุดห้าครับ
จุดห้าใช้เวลาประมาณ
ห้านาทีครับ
สบายสบายร้อยเก้านี่ตอนนี้ทำมากี่โล
ประมาณสองกิโลได้
สองกิโลต่ำสุดทำได้เท่าไหร่คิดว่า
ร้อยร้อยร้อยหกร้อยเจ็ดร้อย
ร้อยหกร้อยเจ็ดนะ
ร้อยเจ็ดยังได้ครับ
ยังไหวนะถ้าชกกลางคืนเนาะ
ครับ
นะครับวันนี้ต้องเจอกับพลอยรุ่งเพชร เห็นรูปร่างน้องเขาละ
สูงกว่านิดนึงครับ
สูงกว่านิดนึง หนักใจไหม
ก็ไม่ครับ
ไม่เท่าไหร่ก็ไม่ค่อยได้เปรียบใครอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เก็บตัวอยู่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมที่ใต้ครับ แต่ว่าขึ้นมาเก็บตัวที่สอชงชัยครับ
ขึ้นมาทำน้ำหนักกี่วัน
อ่าห้าหกวันครับ
ห้าหกวันเลย โอ้ก็ได้ซ้อมด้วยเนาะซ้อมที่ใต้นี่ค่ายเป็นที่บ้านหรือว่ายังไง
ที่ค่ายนายกเอครับ ที่ยิมครับ
อ๋อที่ค่ายที่นายกเอที่ใต้
ครับ
อ๋อก็ขึ้นมาเก็บตัวที่สอโชคมีชัยอีก เป็นไงบ้างได้แรงได้กำลังไหม
ก็ได้ครับ
ได้อยู่นะนะครับ ผมกับพลอยรุ่งเพชรนี่ไม่เคยเจอ
ยังครับยังไม่เคยครับ
วางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ก็สองยกก็ อ่าสองยกก็ดูเกมไปก่อนครับ ยกสามค่อยเบียดครับ
อืม คอยเบียดเลยนะครับผมอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุยี่สิบเอ็ดครับ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
อ่า ไปปล่อยประมาณ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองเราเป็นมวยฝีมือหรือเข่า
ก็เขาก็ได้ครับฝีมือก็ได้ครับ
เข่าก็ได้พื้นเพเราเลยถนัดที่สุดคืออะไร
ครับ คือตัดตีต่อยก็ได้ครับแต่ว่าเขาก็ชอบบอกว่าเป็นมวยเขาครับ
เออ เออ <laughs> ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
ขวานะ สูงร้อย
ร้อยหกสิบสองครับ
หกสิบสองนะ เอาฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากแฟนมวยชาวใต้ทุกคนช่วยเชียร์ด้วยครับ วันนี้พร้อมชนครับ
ครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ อ่า
ก็ลดจุดห้าครับ ผ่านเรียบร้อย กระดูกเหล็ก ก.กลมเกลียวครับ